ตัวน้อยมันล้ำ โอ้ สดตั้งหลังตัว สวัสดีครับ สวัสดีชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ผมไม่แอวนี่บอไผ่กะ บอยเอ็ดกะ อ๋อ บอบอยกะ บอไผ่
บออาร์ต บออาร์ต
บอของอาร์ต อ๋อ บอของอาร์ตนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เปิ้นมาเอาบรรยากาศตอนสงกรานต์ปีใหม่กัน
ปลาหลายอยู่
โอ้ ปลาหยังครับนี่
ปลาจีน
ปลาจีน ปลายี่สก ปลาบอกครับ
อ๋อ ปลา เอ๊ะ เสื้อแดงก็ผมได้ปะกันเมื่อละ
ดาบ ดาบครับ
เซียนบุญนะ เซียนบุญ
ปลาจีน ปลาดับ <laughs> เดี๋ยวก็มีล้อกอไป โอ้ นี่ขังไว้พุ่นนะครับเนาะ ขังไว้กันเนาะ ครับ
ปลาลาบครับ ปลาลาบ
ปลา ไส้กำลังลาบกันนี่ เดี๋ยวไปพอครับ บ่อ ไอ้บุญไปเอาขึ้นมานี่ ล้างบ่อเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยใหม่
นั่นน่ะ
ครับ เมื่อลำได้ปะกันนี่ <laughs> ตั้งแต่มานี่ เนี่ยการเนาะ เออ ช่วงนี้เนี่ยการนะครับ ช่วงนี้เมษานี่ก็หยุดเนี่ยกำ อ๋อ ปลาหลิมกะ ปลาหลิมมีอยู่เนาะ ครับ มาถึงกำลังแห้งพอดีนะครับ เดี๋ยวบอยบุญตอดแหน ขี้คร้านงมครับ เอา ลูกไว้น้ำเพื่อ <laughs> ว่าไปได้หลวงมา ป่ามันมีนัก บ่อมันกว้างนะครับ เอา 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 หน่อยเป็นปลาจีน เอาของมาตัวอ่ะ ปลาเยียนนะ เยียนนักเนาะนี่เนาะ โอ้ ไอ้ซ่อน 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 งามขนาด <laughs> โอ้ ถ้าเป็นน้ำเพื่อนี่มันเหลืออย่างนี้นะ ต้องน่ะลงน้ำมันต้มมันเนาะ ไส้ใหญ่ๆ เลย มี 3 ปีนะครับ คนไม่ได้สูบกันนะนะ อันนี้มันจะคาบหรือบมอยู่ในข้างๆ เลยครับ ปลาลิม โอ้ โอ้ ลูกไหนมา <laughs> ปลาลิมหลายโลตรงเนี้ย มันจะเป็นปลาจีน มาแล้ว อุ้ย งูใส่
ปลาลิมใส่หลายเนาะ
เออ เนาะ แน่ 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 โอ้ ปลาจีนน่ะ ต้องเอาเลี้ยงไว้แหม ตัวน้อยมันล้ำ โอ้ สดตั้งหลังตัว โอ้ มีแบบปลาคาร์ฟเหมือนกันนี่เลี้ยง โอ้
พอเนาะ
<laughs> พอก่อน โอ้ โอ้ย ยิ้ม มีวงเล่ายิ้ม ว่านะ เป๋นปลาจีนเนาะ ก้อยค่ะ เด่นใส่เปิ้น
เอ๊ะ กลับบ้านแล้วเหรอ
โอ้ มันใส่เดียวกั๋นหมดเนาะ
เออ เปิ้นแก เออ ฮู้จักอยู่
ป๋านี่อะ มาเลือกแล้ว ตะเคียนไงครับ วันจันทร์ โอ้ นี่เป็นชุดย่างเลยครับ
ไอ้ขวัญ มึงอย่ามาออกไปนอกนะ เออ
โอ้ แม่น อันนี้สูบบ่ เอาของต๋ายไปเลย <laughs> ลิ้น นี่น่าจะเป็นลิ้นวัว
สนานสนุกกันทั่วไป ผีวิ่งไล่
ครับ
หยังเนี่ย มึงมาสุกไอ้เนี่ย ที่เข้า
<laughs> สมัยก่อนบ้านเฮาอย่างนี้ บ่มีใครเล่าเก๊ก็ตี๋ก๋องตี๋อันน้ำโป้
ขอยกสิบนิ้วก่ายเกี้ยวเกศา เอาแต่บนบานหา มาน้อง
งมข้างแหละ เออ มีปลาลิม นั่น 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 <laughs> บ่เอาหยังมาตวยนี่ มันโป้อะ ใช่ สูบหลายตั๋วเหมือนกั๋นนะครับ น้ำมันลึก นี่มางมหมดแต๊ๆ ก็บ่มีนะด้า <laughs> ฮะ โอ้ ก้อยนะ ปลาดุก อันนี้น้องๆ บอกเขามาแอ่วหานะครับ ก็เลยมาแวะถ่ายคลิปหื้อกำนะครับ เน่อ พอดีจะมีธุระนะครับ ไปต่อ ผมบ่ได้อยู่จ๋นแห้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีงานอยู่นะครับ แต่วันนี้บ่ได้เข้าเวรนะครับเนาะ พัก จะไปธุระทางอื่น <laughs> โอเคนะครับ ในคลิปหน้ามีหยังแนะนำผมก็คอยติดตามนะครับ วันนี้เอาคลิปสั้นๆ มาให้พอนะครับเนาะ ช่วงสงกรานต์นี่ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ เน่อนะครับ จากโควิดตวยนะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะครับเนอะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันใหม่นะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าใส่ถุงมือได้วะนี่นะ
ในโชว์เหรอ ไงดิพี่ โอ้ นี่ นี่ เออ ใหญ่อยู่ กิโลปลายเนาะ โอ้ ลองก่อนเหรอ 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 <laughs> เมื่อเราได้ปะกัน แกติดกันนะครับ เนี่ยอัน เนี่ยบ้านนะครับ หมุนละ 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 แพะ แพะ ขวาแพะ ซ้ายแพะ แม่นกะ ปลาลิมนั่น จบแล้ว หน้าเป็นคืนบ่คืนนู้นนะ <laughs> น้ำมันแห้งเกิน